เรื่องราวเริ่มต้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เด็กสี่พี่น้องตระกูลพีเวไซปีเตอร์ ซูซาน แอดมัน และลูซี่ ถูกส่งไปอยู่บ้านในชนบทของศาสตราจารย์คิก เพื่อความปลอดภัยของการทิ้งระเบิดในลอนดอน วันหนึ่ง ขณะเล่นซ่อนแอบ ลูซี่ซ่อนตัวในตู้เสื้อผ้า แต่เธอกลับเดินทะลุไปยังโลกอีกใบ ที่เต็มไปด้วยหิมะนามว่านาเนีย ที่นั่นเธอพบกับมิสเตอร์ทัมนัส ฟอนผู้ใจดีที่เตือนว่าโลกนี้อยู่ภายใต้การปกครองของแม่มดขาวผู้ชั่วร้าย ต่อมาแอดมันเข้าสู่นาเนีย เช่นกัน แต่เขากลับถูกล่อลวงโดยแม่มดขาวด้วยขนมหวาน Turkish Delight และคำสัญญาว่าจะทำให้เขาเป็นเจ้าชาย เขาแอบไม่บอกใครและเริ่มตกอยู่ในอำนาจของเธอ เมื่อเด็กทั้งสี่กลับเข้าสู่นาเนียพร้อมกัน พวกเขาได้รู้ว่านาเนียเคยเป็นดินแดนแห่งความสุข แต่ถูกแช่แข็งไว้ด้วยเวทมนต์ของแม่มดขาวจนไม่มีคริสต์มาส และคำทำนายกล่าวไว้ว่า เมื่อบุตรของอาดัมและธิดาแห่งอีฟครองบัลลังก์ทั้งสี่ที่แคร์พาราเวล แม่มดจะสิ้นอำนาจ พวกเขาได้พบกับมิสเตอร์และมิสเตอร์บาวเวอร์ ซึ่งบอกเล่าว่าผู้นำแห่งนาเนียที่แท้จริง คือแอสแลนสิงโตผู้ทรงพลังกำลังจะกลับมา แต่แอดมันแอบหนีไปหาแม่มดขาว แม่มดขาวโกรธที่แอดมันไม่ได้ทำพี่น้องมาทั้งหมด เธอสั่งจับเขาและเตรียมจะฆ่าเพื่อขัดคำทำนาย ปีเตอร์ ซูซาน และลูซี่ เดินทางไปยังฐานบัญชาการของแอสแลนด์ พวกเขาได้พบกับสิงโต ยิ่งใหญ่ผู้น่าเกรงขามและเต็มไปด้วยเมตตา แอสแลนด์ส่งกองกำลังไปช่วยแอดมัน และให้อภัยเขาในที่สุด แม่มดขาวอ้างสิทธิตามกฎแห่งเวทมนต์เก่าว่าผู้ทรยศต้องถูกสังเวย แอสแลนด์ยอมเสียสละตัวเองแทนแอดมัน เขาถูกฆ่าบนสโตนเทเบิลแต่เพราะความเสียสละโดยไม่มีสิทธิ์จริง เวทมนต์ที่ลึกกว่านั้นฟื้นแอดแลนด์กลับมา เกิดสงครามใหญ่ระหว่างกองทัพแม่มดและกองทัพของแอสแลนด์ ปีเตอร์นำทัพต่อสู้สุดกำลัง จนกระทั่งแอดแลนด์มาถึงและจัดการแม่มดขาวอย่างรุนแรง กัดจนตาย เด็กทั้งสี่ได้รับการแต่งตั้งเป็นกษัตริย์และราชินี ณ แคร์พาราเวล พวกเขาครองบัลลังก์กันอย่างสงบสุขเป็นเวลาหลายปี ปีเตอร์ The Magnificent ซูซาน of Gentle แอดมัด the Just และลูซี่ of Violence วันหนึ่ง พวกเขากลับบังเอิญพบตู้เสื้อผ้าอีกครั้ง เดินกลับผ่านมันกลับมายังโลกมนุษย์ ในขณะที่เวลาในโลกจริงผ่านไปแค่เพียงไม่ถึงวิเดียวเท่านั้น